ลองทดสอบคอนเซปต์ของเวิร์กช็อปคือคุยกับพี่ธานีไว้ว่าอยากให้ไม่ใช่เป็นกิจกรรมแค่เขาเรียกว่าที่ผ่านมาอาจจะเป็นบรรยายให้ความรู้ ได้รู้รับทราบข้อมูลเครื่องเสียง แต่ว่าอาจจะไม่ได้ลองทดสอบ หรือว่าไม่ได้มีประสบการณ์จริงกับการได้ลองฟังนะซึ่งเวิร์กช็อปของเราเนี่ยครับก็คือจะจัดขึ้นทุกเดือนโดยคอนเซปต์คือต้องการจะให้ได้ลองทดสอบจริง ได้ประสบการณ์จริงว่าในแต่ละหัวข้อว่ามีความแตกต่าง มีความสำคัญยังไง หลังจากบรรยายไปแล้วจะได้เข้าใจว่าไอ้ที่เราบรรยายกันไป พี่ธานีบรรยายไป เนื้อหาสาระมันอยู่ตรงไหน แล้วเดี๋ยวเราจะมีguideline ให้ลองฟังกันนะครับผมซึ่ง
อ่ะเรามาเริ่มต้นกันเลยจะได้ไม่เสียเวลามาก จะได้ลองกันเยอะๆนะครับ เนี่ยคำถามแบบเนี้ยนะครับที่ลงไปว่าควรจะ up ตัวไหนก่อนดี คือที่น้องเขาถามมาจะ up เนี่ยประเด็นคือเขาใช้สายมีแบรนด์อยู่แล้วนะ ก็คือจะไปอีก step นึงแล้วอะพูดง่ายๆนะคำถามเนี่ยผมบอกก่อนจะถามคำถามนี้นะครับควรจะทำอะไรก่อน คือก่อนจะมาถามว่า up สายเนี่ยควรจะทำอะไรก่อน จริงแล้วมันมี step ก่อนที่เราจะทำนี่คือเราต้องทำสามส่วนนี้ก่อน ต้องย้อนกลับไปขั้นตอนมาตรฐานในการเล่นเครื่องเสียงก่อน คือเราต้องไปเช็ค matching ก่อน เราไปเช็คการ setup ดูก่อน ว่า setup ลงตัวยัง matching ดูที่ว่า amp กับลำโพงมันขับกันไหวไหมนะครับ แล้วก็ดูว่าไฟล์จูนทุกอย่างลงตัวหมดได้ยังถึงค่อยไปมองเรื่องการ up สายนะครับทำไมถึงต้องมามองประเด็นนี้ ถ้าสมมุติว่า amp ขับลำโพงไม่ออกกลับมาที่เดิม คุณเอาสายอะไรไปช่วยมันก็ช่วยไม่ได้ มันเกิดขึ้นได้พอเหมือนที่บอกกับเนื้อเราก็โยนไป matching ก่อน เพราะคำว่า เพราะไม่งั้นทุกคนก็จะรุมไปซื้ออะไรที่แพงๆมาสักอันหนึ่งใน system แล้วมันก็จะดีเท่าเป็นไปไม่ได้ถูกไหมอันนี้หลักละ
เห็นมีพี่บางคนก็บอกแบบนี้นะพี่บางทีใช้ของดีๆดีจนแบบมีแต่ตัวเก่งๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็แบบมันเหมือนนักฟุตบอลเงี้ยตัวเก่งๆเก่งอะไรเงี้ยก็แย่งกันแข่งแย่งกันอะไรเงี้ยครับบางทีอาจจะแบบของที่ไม่ดี
ดีโดดไปเลย เข้าใจสมมุตินะ
ไม่ได้ตอนนี้ยูโรมาแล้วด้วยพี่
เข้าใจสมมุตินะอุปมาอุปไมยนี้ได้นะแต่ว่า
I just can't figure out, is it too late or too early? Is it right on time? Could it be right on? If the crow said it right, we could move out by dawn early. Could be right on time. Could be right on.